สวัสดีครับแฟนรายการช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษนะครับ คืนนี้ ก็คืนวันอาทิตย์ที่ เป็นคือวันอาทิตย์ที่ 15 มีนาคม 2563 นะครับ ผม ก็อยากจะพาทุกท่าน ไปอ่านเรื่องเด่นในฉบับของ หนังสือพิมพ์มติชนกันครับ ซึ่งเป็น เล่มล่าสุดนะครับว่าด้วยเรื่องของ บริหารราชการแผ่นดินไม่เห็นยากตรงไหนหน้าปกเป็นภาพพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานะครับ เราไปติดตาม ชมกันครับนิตยสาร มติชนสุดสัปดาห์มากๆนะครับนี่ฮะ หน้าปกนะครับ ฉบับที่ 13 ถึง 19 มีนาคมนะครับ 2563 ปีที่ 40 ฉบับที่ 2065 ราคา 50 บาทนะครับผมซื้อจากแอป Ookbee มานะครับ ก็มีอัตวินิบาตครั้งที่ 2 คณากรเพียรชนะตอกย้ำซ้ำๆคืนความยุติธรรมให้ประชาชนครับแล้วก็ ภาพปกพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาครับบริหารราชการแผ่นดินไม่เห็นยากตรงไหนครับ รายการคืนความสุขให้คนในชาติครั้งที่ 9 8 สิงหาคม 2557 ครับ เรามาดูหน้าในมาอ่านกันนะครับ นี่ครับมาอ่านกันนะครับ การบริหารราชการแผ่นดินไม่เห็นยากตรงไหนนะครับ มาดูกันครับ หน้า 10 นะฮะ ย้อนไป เมื่อวันที่ 8 สิงหาคม 2557 พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาในฐานะหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติคสช.และนายกรัฐมนตรี กล่าวในรายการคืนความสุขให้กับคนไทยอย่างหมดมั่นใจว่าการบริหารราชการ ของคสช.หลายคนบอกว่าเป็น ทหารจะรู้หรือการบริหารบ้านเมืองเป็นเรื่องใหญ่ ผมเรียนท่านแล้ว ทุกวันนี้เราทำตามกลไกของรัฐปกติ ในเรื่องการบริหารราชการแผ่นดิน ไม่เห็นยากตรงไหน ตัดภาพมาที่ 9 มีนาคม 2563 ที่ผ่านมา หรือ 6 ปีให้หลังพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาในฐานะนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกล่าวในที่ประชุมหัวหน้าส่วนราชการระดับปลัดหรือเทียบเท่าครั้งที่ 1/2563 หลายคนบอกว่าวันนี้ไม่ค่อยเชื่อนายกแล้วผมยังเป็นนายก ของผมยังเป็นนายกของผมเหมือนเดิม วิธีทำงานยังเหมือนเดิมไม่ว่า ใครจะมาเป็นรัฐมนตรีเป็นครม.ผมลงรายละเอียดให้ทั้งหมด พยายามใช้สติปัญญาให้มากที่สุด ผมพร้อมนำประเทศชาติให้ผ่านตรงนี้ไปให้ได้ยึดกฎหมายเป็นหลัก ไม่ใช่ทำเรื่องการเมืองอย่างเดียวขอร้องรัฐมนตรีทุกคน ไม่ว่าจะทำงานเพื่อการเมืองเวลาพูดกับข้าราชการแล้วเข้าใจ แต่เวลาแถลงแบบราชการมากๆสื่อ ประชาชนก็ไม่อาจเข้าใจอีก อย่างวันนี้ประชาชนบอกหลายอย่าง ว่านายกพูดดีแต่เวลาทำ ไปทำก็ทำไม่เป็น มาตรการหลายอย่างรัฐบาลออกมาเยอะแต่เข้าไม่ถึงเพราะการสื่อสาร รัฐบาลต้องรับผิดชอบตรงนี้ ผมไม่โทษหน่วยงาน จากนี้ทุกหน่วยงานและทุกกระทรวงต้องทำ ทั้งหมดเรื่องให้บริการประชาชนผมไล่ดูอยู่ ขอให้แจ้งมาที่ทำเนียบได้ ถ้าตรงไหนยัง ไม่ดีจะเล่นงานได้ถูกต้อง ผมต้องรับผิดชอบทั้ง77จังหวัด ขอให้ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดอะไรที่เป็น ความขัดแย้งเป็นข้อขัดแย้งขอให้เบาๆลงเพราะ จะทำให้เกิดความไม่เชื่อมั่นอีก อะไร มีอะไรก็บอกมา ผมก็อ่านและนำนโยบายใครทุจริตตรงไหนฟ้องตรงนั้นโอเคนะ สิ่งที่พูดไปใช้ได้นายกตอบชัดเจนแล้ว เลิกว่าผมสักทีเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมางอมเต็ม ที่ใจผมก็แย่ไปทุกวันวิเคราะห์ต่อนะครับบอก จากคำพูดข้างต้นแสดงชัดเจนว่าพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชารู้ซึ้งแล้วว่าที่บอกว่าบริหารราชการแผ่นดินไม่เห็นยากตรงไหนไม่จริงเสียแล้ว สิ่งรอบตัวกลายเป็นปัญหา ยากให้แก้ไปเสียทุกเรื่องทั้งการเมืองเศรษฐกิจสังคม การเมืองอย่างที่ทราบดีในท่ามกลางเงื่อนไขที่ น่าจะเป็นบวกเช่นการได้เสียงสสมาเพิ่มในพรรค ร่วมทำให้รัฐบาลพ้นมหาเสียงปริ่มน้ำ สามารถขจัด พรรคศัตรูอย่างอนาคตใหม่ลงไปด้วยการยุบพรรค การอภิปรายไม่ไว้วางใจฝ่ายค้านก็ล้มเหลวในการบริหารเวลาทำให้6รัฐมนตรี ผ่านการซักฟอก ไปได้เป็นต้น แต่ก็เหมือน แต่สิ่งที่เหมือนจะเป็นบวกกับแฝงปัจจัยลบเข้ามาอย่างหนักหน่วงอาทิการเมืองในสภา ดูเหมือน ฝากฝั่งรัฐบาลจะควบคุมเอาไว้ในมืออย่างสบายๆ อย่างไรก็ตาม การกลับไม่เป็นเช่นนั้นเพราะการเมือง ได้ออกไปอยู่นอกสภาด้วยโดยมีตัวเล่นสำคัญที่เพิ่งเข้ามา นั่นคือคนรุ่นใหม่นิสิตนักศึกษากระทั่ง ลงไปกระทั่งนักเรียนได้ก่อปฏิกิริยาแฟลชม็อบเขย่ารัฐบาลอย่างหนักหน่วงชนิดไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน โดยพุ่งเป้าต่อต้านไปยัง ความไม่ยุติธรรมและ ไม่เท่าเทียมการใช้กฎหมาย การวินิจฉัย ขององค์กรอิสระ การต่อต้านสืบทอด การรัฐประหารรวมถึงการเรียกร้องให้มีการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ขึ้นมา เหล่านี้ย้อนกลับมาเป็นแรงกดดัน รัฐบาลอย่างหนักภายใต้การเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีโดยเฉพาะโซเชียลมีเดียที่ทำให้กระแสต่อต้านรัฐบาลแพร่กระจายอย่างรวดเร็วโดยเฉพาะมหาวิทยาลัยได้กลายเป็นฐานต่อต้านรัฐบาลกว้างขวางฉับไวโดยมีโซเชียลมีเดียเป็นเครือข่ายประสาน ทำให้การเมืองแทนที่จะอยู่ในการชี้นำของฝ่ายรัฐบาลกลับ กลายเป็นถูกรุกไล่จากฝ่ายต่อต้านซึ่งล้วนเป็นคนรุ่นใหม่ ที่รัฐบาลอำนาจนิยมและอนุรักษ์นิยมในปัจจุบันปรับตัวรับมือแทบไม่ทันและยังหวาดกลัวอีกด้วย มติชนสุดสัปดาห์วิเคราะห์อีกครับว่ารัฐบาลพลเอกประยุทธ์พยายามที่จะปรับเปลี่ยนท่าทีเพื่อรับกระแสต่อต้าน เผด็จการแบบแฟลชม็อบของนิสิต นักเรียนนิสิตนักศึกษา ด้วยการให้นาย พีรพันธ์สารีรัฐวิภาคที่ปรึกษานายกและในฐานะประธานกรรมาธิการวิสามัญศึกษาการแก้ไขรัฐธรรมนูญ 2560 ประสานงานให้ประชาชนมาหารือกับพลเอกประยุทธ์ ภายใต้แคมเปญ มีปัญหาปรึกษานายกโดยเริ่มครั้งแรกวันที่ 5 มีนาที่ผ่านมา ซึ่งพลเอกประยุทธ์กล่าวว่าโครงการนี้เกิดจากความตั้งใจของตนเองที่ต้องการรับฟังเสียง ของประชาชนโดยตรงแบบเปิดกว้างและเข้าอกเข้าใจถึง สภาวะความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนจากสถานการณ์เศรษฐกิจที่ตกต่ำ ทั่วโลกอันเกิดจากสงครามการค้าผนวกกับภัย การแพร่ ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ส่งผลให้ สภาพเศรษฐกิจชะงักลงไปอีก สิ่งเหล่านี้นำมาสู่ปัญหาปากท้องของประชาชนเกษตรกร และการขาดสภาพคล่องของผู้ประกอบการ SME รวมถึงผู้ประกอบการอิสระซึ่งที่ผ่านมารัฐบาลไม่ได้นิ่งนอนใจออกมาตรการช่วยเหลือเยียวยาพี่น้องประชาชนทุกกลุ่มอย่างต่อเนื่อง พิจารณาตามนี้แคมเปญมีปัญหาปรึกษานายกก็พยายามสร้าง ดุลถ่วงกระแสม็อบนอกสภาที่ขยายตัวไปอย่างต่อเนื่อง โดยรัฐบาลหวัง ว่าจะให้ดึงมวลชน ส่วนหนึ่งกลับมาอยู่ข้างตนแต่แคมเปญดังกล่าวก็ถูกตั้งคำถามว่าจะต้าน กระแสไม่เอาลุงตู่และรัฐบาลได้หรือไม่ วิเคราะห์ต่อครับบอกว่าเพราะในทางเศรษฐกิจและสังคมนั้น เผชิญปัญหาร่วมจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิดภัยแล้งและสงครามการค้าระหว่างจีนกับสหรัฐ ทำให้ทั่วโลกจับตาแถมยังมาสะดุดหัวขมำจากปัญหาระบาดไวรัสโควิดอีกด้วย โดยบัดนี้กลายเป็นปัญหาร่วมทั้งการเมืองเศรษฐกิจและสังคม มีรัฐบาลเป็นเป้าหมาย ที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าไม่สามารถรับมือกับวิกฤตที่เกิดขึ้นได้อย่างเพียงพอแม้บุคลากรกระทรวงสาธารณสุขจะรับมือในกรณีนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพแต่เมื่อ ก้าวสู่การตัดสินใจเชิงนโยบายของรัฐบาลกลับเต็มไปด้วยสับสนว่าจะเลือกมาตรการใดแน่นอน จะ มุ่งควบคุมระบาดอย่างเด็ดขาดหรือการพยายามรักษาธุรกิจการท่องเที่ยวเอาไว้ นำไปสู่การไม่ตัดสินใจอย่างเด็ดขาดทำให้เกิดภาวะประดักประเดิด ในฝ่ายปฏิบัติไม่รู้จะเทน้ำหนักไป ในเป้าหมายใดจนเกิดภาวะแตกตื่นว่า ที่สุดไทยไม่สามารถป้องกันการระบาดของโรคร้ายนี้ได้เพราะเพียงปัญหาแค่ปัญหาผีน้อยหรือแรงงานผิดกฎหมายจากเกาหลีใต้ที่กลับมาประเทศเพื่อหลบภัยไวรัส ก็พลอยทำให้กระบวนการรับมือเป็นไปอย่างสับสนอลหม่านไม่เป็นกระบวนการ ก่อให้เกิดภาวะเกลียดชังกันในสังคม เมื่อมีข่าวผีน้อยไม่ยอมให้ความร่วมมือในการกักตัวจนทำให้ โรคแพร่ระบาดเพิ่มขึ้นอีกอันพลอยทำให้เกิดภาวะแตกตื่นเข้าไปอีกชั้นเมื่อประชาชนต่างหาหน้ากากมาป้องกันตัวเอง แต่ปรากฏว่าฝ่ายรัฐบาลยังไร้ประสิทธิภาพในการจัดการปัญหาหน้ากากอีกทำให้เกิดขาดแคลนไม่เพียงพอโดยเฉพาะในหมู่ แพทย์พยาบาลอันบัน เซาะกำลังใจในการทำงานอย่างรุนแรงพลเอกประยุทธ์และรัฐบาลก็พยายามอดทนความไม่พอใจนั้นด้วยการผลักดันมาตรการต่างๆออกมาช่วยเหลือชาวบ้านหนึ่งในนั้นก็คือการใช้ ไม้เด็ดเก่าก็คือการแจกเงิน กลับมาใช้อีก โดยตั้งเป้าแจกเงินให้ประชาชนในระดับล่าง 2,000 บาท โดยจะต้องใช้เงินหลายหมื่นล้านบาทนำไปสู่การวิพากษ์วิจารณ์ว่ารัฐบาลทำอะไรไม่เป็นนอกจากแจกเงิน ซึ่งไม่ก่อมรรคผล ยั่งยืนใดๆทำให้พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา ทำให้พลเอกประยุทธ์ก็กลืนน้ำลายสั่งยุติการแจกเงิน หันไปใช้วิธีอื่นในการฟื้นฟูเศรษฐกิจ ก็ทำให้รัฐบาลเสียฟอร์มอีกครั้งยิ่งไปกว่านั้น ที่สร้างความคับขันคับข้องแก่ประชาชน ยิ่งไปอีกเรื่องก็คือเมื่อปรากฏข่าวอื้อฉาวทีมงานของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีช่วยเกษตรแกนนำพรรคพลังประชารัฐเข้าไปเกี่ยวกับการกักตุนและหากำไรจากหน้ากากกลายเป็นวิกฤตศรัทธาของรัฐบาลที่เพิ่มเข้าไป นำไปสู่การเรียกร้องให้มีการปรับคณะรัฐมนตรีโดยนำเอารัฐมนตรีอื้อฉาวไป ขณะเดียวกันพรรคร่วมรัฐบาลอย่างประชาธิปัตย์มีสสบางส่วนใช้ประเด็นอื้อฉาว กดดันให้มีการถอนตัวออกจากรัฐบาลเพราะรับไม่ได้ กับภาวะพายเรือให้โจรนั่งนำไปสู่ ปัญหาระหว่างรัฐบาล ซึ่งแม้ แกนนำของแต่ละพรรค รวมถึงพลเอกประยุทธ์จะพยายามไกล่เกลี่ยประนีประนอมแต่ท่าทีของประชาธิปัตย์ก็สะท้อนว่าภายในรัฐบาลเองก็ ไม่ได้มีประสิทธิภาพเท่าไหร่นัก หากมีประเด็นหรือเงื่อนไขอะไรขึ้นมาก็พร้อมที่จะขยายตัวได้ทุกเมื่อ รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จึงตกอยู่ ในภาวะเหมือนติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ซึ่งรักษาตัวไม่ดีก็มีโอกาสจะสิ้นลมอย่างคาดหมายได้ง่ายๆแต่การจะหายก็ไม่ง่ายต้องอาศัยองค์ประกอบหลายอย่างแน่นอน ย่อมไม่ใช่การ โอ่ประโคมอย่างเมื่อตอนรัฐประหารเข้ามาว่าการบริหารราชการแผ่นดินไม่เห็นยากตรงไหน เพราะขณะนี้ก็พิสูจน์แล้วว่าไม่จริง แถมต้องดิ้นรนเพื่อยืดอายุตนเองอย่างเต็มแรง ถึงจะต้องปรับคณะรัฐมนตรียกเครื่องหรือเลวร้าย อย่างเริ่มที่มีกระแสข่าวพัดออกมาจนผู้สื่อข่าวต้องไปถามพลเอกประยุทธ์ว่ามีการปลุกกระแสรัฐประหารจริงหรือไม่ ซึ่งมีการตอบโต้จากพลเอกประยุทธ์ทันทีถามข่าว ที่มีสาระกว่านี้หน่อย แต่ภาวะเช่นนี้มีใครหรือที่จะไม่ไต่ถามและเงี่ยหูฟัง ครับนี่คือเรื่องเด่นในฉบับของ มติชนสุดสัปดาห์ครับขอบคุณมติชนสุดสัปดาห์ขอบคุณแฟนรายการ ทุกท่านที่ติดตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษสนับสนุนสินค้าในช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษนะครับภายใต้ ลิงก์ข้างล่างนี้นะครับของ YouTube ไม่ว่าจะเป็น ผลิตภัณฑ์มาสก์หน้าใยไหมทองคำนะครับมีเซรั่ม มีมาสก์หน้ามีพับมีสบู่มี day cream มี night cream มีผ้าพันคอสวยๆครับกว่า40ลายนะครับให้ท่านเลือกช้อปปิ้งได้ครับและรวมถึงผลไม้อบแห้ง ตราสวนอุ้ยคำนะครับไม่ว่าจะเป็นสับปะรดซองละ50บาทลำไยอบแห้งซองละ65บาทนะครับ หรือท่านใดไม่มี Shopee ก็สั่งซื้อผ่านไลน์ของผมมาได้นะครับ TRI 333 2515ครับเป็น LINE ID นะครับส่วนตัวของผมเองหรือจะโทรศัพท์มาที่เบอร์ 0990533210 ได้ครับ ขอบคุณที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษสวัสดีครับ